ทำกรงชำไว้เลยครับ เผื่อ เอฟ ซี ใกล้เคียงท่านใดมีไก่ อยากอยากเช็คว่า เอ่อเตะยังไงลองลองลองเอาอายุประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยครับเอามาเช็คดูได้นะครับยินดีครับ ยินดี เช็คดูสิบนาทีอย่างเงี้ยครับ ได้แต่ยกหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้นะครับเพราะว่าไก่อายุอายุยังน้อยอยู่ครับ นี่พามาดู ชุดผสม ป่ากล้วยกับป่าหม่อนนะครับ ไข่แล้วสามใบนะครับ ครบเครื่องครับชุดนี้ ตัวผู้นี่เป็นลูกเอ่อ ลูกแม่ไก่ ที่บ้านครับ ก็ลองผิดลองถูกมาหก ห้าหกปีครับ เป็นไก่หนุ่มเจ็ดเดือนครับตัวนี้ แล้วก็แม่ไก่สาวนี่ก็จะเป็นของเสียบ๊อบสอธนโชคครับ ไปแบ่งมาเหมือนกันครับ พ่อเขาตีเจ็บมาก น็อกตลอด หูแผลหูกับแผลหูครับ สาย ดบมวล ป่าหม่อนนะ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับ เจ็ดเดือนยัง แตะดูยังเลี้ยงไม่ได้ครับยัง ต้อง อายุดีๆหน่อยครับ พวกนี้จะเป็น พม่าเลือดสูงครับ ที่เพาะมาก็ตัวนี้นี่ น่าจะ น่าจะเด็ดครับ ตามสายตาผมนะครับ ที่แตะดูห้านาทีสิบนาที ก็ แม่นพิเศษครับ ก็เลย ยังไม่เลี้ยงชนนะก็ เอาไว้ ทำทำลูกหน่อย ก็เลยลองเข้ากับตัวเมียลูกเจ้าแดง เจ้าแดงสอธนโชค พ่อเขาก็น็อก อันเดียวอันกันหน่อยมาหลายตัวนะครับ ลูกสาวก็กระดูกดีมากแข้งแข้งดีแข้งดี แข้งสวย หุ่นโครงสร้าง ได้ครับ ส่วนพ่อไก่ตัวนี้ไอ้ลูกไก่ตัวนี้เป็นลูกไก่เกิดที่นี่เลยนะครับผมชำไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ฟักครับ แยกเลย เห็นเห็นแววครับเห็นแวว เดือนสองเดือนสามเดือนเขาก็เริ่มเอ่อเริ่มฉายแววครับ ก็เลยต้อง ทำกรง ทำกรงชำไว้เลยครับ เผื่อ เอฟ ซี ใกล้เคียงท่านใดมีไก่ อยากอยากเช็คว่า เอ่อเตะยังไงลองลองลองเอาอายุประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยครับเอามาเช็คดูได้นะครับยินดีครับ ยินดี เช็คดูสิบนาทีอย่างเงี้ยครับ ได้แต่ยกหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้นะครับเพราะว่าไก่อายุอายุยังน้อยอยู่ครับ ตอนนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณน่าจะ สองห้าครับ สองห้า ผมอัดอาหารให้อยู่นะ กับ เดี๋ยวแม่ไก่เขา ไข่ไม่ไม่สวยก็เลยอัดอาหารไว้เยอะอยู่นะครับ ก็จะมีอาหารหลายอย่างครับ อาหารม้า อาหารข้าวเปลือก ข้าวโพด แล้วก็อาหารหมูเป็นอาหารหมูที่ เอ่อ เป็นอาหารหมูที่ราคาจะสูงนิดนึงครับ ก็ถุงหนึ่งก็เกือบพันนะครับ เป็นจะมียา ไก่จะไม่ไม่ ไม่ป่วยนะครับ ไก่จะไม่ป่วย ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไก่ป่วยหรือเหงาหรืออะไร ทักมาถามได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่ยาไอ ยาที่ผสมไออาหารที่ผสมยานะครับ ถ้าไก่ไม่เคยกินเลยครับ กินครั้งแรกนี่ตอนเช้ามานี่ขี้พยาธิออกมาหมดเลยนะครับ มียาฆ่าพยาธิมีเอ่อ รักษาโรคในตัวครับ ยายาตัวนี้นะครับไออาหารตัวนี้นะครับ อาจจะราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่า แต่ว่าใช้ดีครับ ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นดาวรุ่งเลยนะครับ ตัวนี้ เผื่อ เอฟ ซี อยาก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 ทดลองแข่งก็ ก็อุ้มมาได้เลยนะครับ แล้วก็เตะดูสักสิบนาทีครับ ไก่ ไก่เจ็ดเดือน นิดๆนะครับ วันเดือนปีเกิดมีครับ เป็นลูกแม่เทาสุดาชุดแรกนะครับ ที่ผมเตะดูและคู่เกิดตัวนี้ ก็ คู่เกิดตัวนี้ก็ เอ่อ ผมผมไปเตะดูก็ประมาณสิบนาทีสิบกว่านาทีก็ ก็ใช้ได้นะครับ ตามสายตาครับ ใช้ได้ลีลายังยัง ยังลีลารูปมวลอยู่นะครับ ป่าหม่อนนะครับ ก็ฝากฝาก เอฟ ซี ฝาก ท่านใดอยาก อยาก เอ่อใกล้เคียงอยากอยาก ลองลองเตะดูก็ก็ก็เชิญนะครับ ผมยินดีครับ อันนี้ยืนหลับแล้วยืนฟังหลับแล้ว เลือดสูงประมาณเลือดสูงจะไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้นคนนะครับ มัน เลี้ยงยังไงก็ไม่คุ้นนะครับ แต่เบอร์แข้งแข้งหน้านี่ผม ผมรับประกันเลย รับประกันระเบิดเถิดเทิงแน่นอนครับ แข้งหน้าแรงๆกับ กับ คมตีเจ็บๆนี่มาผสมกันดูครับ แม่ไก่ก็ใช่ว่าจะทำมาธรรมดานะครับ เป็น แม่ไก่ของทางสธนโชค โอ้ โอเคครับฝากติดตามชุด ชุดป่าหม่อนป่ากล้วยด้วยนะครับชุดนี้ แต่ตัวนี้ แม่ไก่ เริ่มกกไข่แล้วก็จะทำตัวนะครับ เพราะว่าผม ผมทำทำระยะหนึ่งแล้ว ผมเช็คสองรอบแล้ว ขอให้อายุเท่าๆกันนะครับ เอามาเช็คได้เลย ถ้าอยากทดสอบสายป่าหม่อนนะครับป่ากล้วย ของผมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจนจบนะครับ โม้ไปเรื่อยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ